เจ้าสวัสดีครับผมวัน พฤหัสบดีที่เจ็ดกันยายนนะสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะวันนี้ก็นอกสถานที่นะผม อยู่ที่ บางปรากฏพระสมุทรเจดีย์นะ มาบริการติดตั้งนะครับให้ถึงบ้านเลยนะผมสมุทรปราการพระสมุทรเจดีย์ตัวนี้เป็น Yaris นะ Ativ ตัวสปอร์ตนะผมตัวสปอร์ตกระจกเดิมนะเป็นยังไงก็จะเป็นตัวพับมือนะ นะตัวสปอร์ตก็จะไม่มีไฟเลี้ยวนะตัวกระจก ผมก็จะเป็นสวิตช์ก็จะเป็นลักษณะนี้นะผมมีแค่ตัวปรับเลน อย่างเดียวนะใช้มือพับนะครับ ตัว Ativ นะตัวสปอร์ตนะ ตัวเริ่มต้นนะครับ นี่ก็จะมาทำการติดตั้งเพิ่มชุดพับเข้าไปโดยใช้กระจกเดิมดำนะอันนี้ก็เป็นอะไรที่เตรียมมานะครับ ก็จะเป็นมอเตอร์พับหนึ่งคู่นะครับผมมีกล่องพับ ออโต้นะครับ เป็นชุดสายกล่องพับนะนี่เป็นสวิตช์นะสวิตช์ตรงรุ่นนะครับเบิกศูนย์ แน่นอน เป็น part ศูนย์เอาไปเช็คดูราคาได้นะผม ใครที่อยากรู้นะครับ โอเคผมเดี๋ยวรอดู อีกทีหนึ่งนะผมเดี๋ยวเสร็จก็จะรีวิวให้ชมเหมือนเดิมนะครับ โอเคก็เสร็จเรียบร้อยครับผม Yaris Ativ ตัวสปอร์ตนะครับงานติดตั้งเพิ่มพับไฟฟ้า โดยใช้กระจกเดิมทำนะ นี่ก็มีพับออโต้ออโต้อะไรให้เรียบร้อยเลยนะครับผมช่างกอบชลบุรีนะจัดการให้นะมาติดตั้งให้ถึงบ้านนะครับผม ล็อกรถปลดล็อกนะ สะดวกสบายในการใช้งานนะสังเกตได้ง่ายด้วยนะว่ารถเราล็อกอยู่หรือเปล่านะครับ นี่ที่มือจับอะไรก็ ใช้งานร่วมกันได้หมดนะครับจะล็อกรถจะปลดล็อก นี่ครับผม มีสวิตช์ก็เป็นสวิตช์แท้ตรงรุ่นนะ ตัวนี้ก็จะเป็น อะไรเดิมนะที่เปลี่ยนออกก็จะเป็นแกนพับมือนะครับ สองข้างแล้วก็สวิตช์ตัวเดิมนะก็จะอยู่ลักษณะนี้นะก็เปลี่ยนนะครับผม กรอบนี่เป็นกรอบเดิมนะครับ เดี๋ยว สตาร์ทเครื่องก่อน นี่ครับผม ระบบไฟทุกอย่างปกตินะครับ นี่ก็จะกดพับนะ เป็นการสั่งพับจากสวิตช์นะครับ โอเค ก็ปรับเลนกระจกนะผมก็ ใช้งานเหมือนเดิมนะใช้งานได้ปกติ โอเค ก็นี่ผมสวิตช์ตรงรุ่นมันก็จะสามารถปิดระบบพับออโต้ได้นะ เวลาเราล็อกรถนะ ระบบพับออโต้ก็จะไม่ทำงานนะ อันนี้กรณีที่เราปิดนะไม่อยากจะพับอะไรเงี้ยนะผมอันนี้ก็เปิดไว้ปกตินะ อ๋อหรือไม่ดูผมก็สามารถใช้มือพับได้นะผมไม่ต้องกลัวนะเราประกันให้เลยสามปีนะตัวมอเตอร์ ทางซ้ายเนี่ยก็เหมือนกันนะผมไม่ต้องกลัวว่าติดพับยาไปแล้วผมจะใช้มือพับไม่ได้นะกลัวมันพังนะไม่กล้าทำอะไรเงี้ยนะ ผมเรียบร้อยนะระบบไฟฟ้า ทุกอย่างนะ มอเตอร์แท้ตรงรุ่นแน่นอน โอเคผมก็เรียบร้อยนะครับ ก็ติดต่อสอบถามครับผมช่างกอบชลบุรีนะก็มีบริการติดตั้งนอกสถานที่ผมหรือจะไปที่ร้านก็ยินดีผมอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับ นี่ก็เรียบร้อยขอบคุณครับ